สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลุยกิจกรรมสงคราม Final Boss Rerun 3พี่น้องสุดแกร่งนะครับสำหรับชั้นที่เราจะไปลุยกันจะเป็นชั้น Challenge เพื่อนๆหรือว่าชั้นระดับความยากสูงสุดนะ โดยคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นทีมฟาร์มที่สามารถจบได้ใน 2 turn นะ และจากที่ผมลองมานะครับบอกเลยว่าโคตรง่ายเพื่อนๆโคตรง่ายแบบโคตรง่ายจริงๆ ผมว่าเพื่อนๆสามารถจัดทีมที่เป็น damage หมู่เนี่ยแรงๆเอาไปลงเนี่ยยังไงก็น่าจะผ่านนะครับแต่ถ้าใครที่ขี้เกียจคิดหาทีมเองนะครับแน่นอนวันนี้เนี่ยผมก็มีทีมมาแนะนำหลักๆประมาณ 3 ทีมนะครับก็สำหรับสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้นะก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากทีม 7 บาปแล้วกันเพราะว่าอันนี้เป็นทีมสุดท้ายที่ผมลองนะครับสำหรับทีม 7 บาปนะครับตัวที่ผมใช้จะมีเป็นป่า escanor สีเขียวตัวล่าสุดนะครับ King เดียเน่บัน LR ครับแล้วก็ merlin สำหรับ merlin เนี่ยจะเป็นตัว support boost stat ให้กับตัวอื่นที่เหลือนะซึ่งสงคราม Final Boss เนี่ยเราจะลงสนามได้เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับและสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนที่จะลงไปสู้กับบอสนะครับรอบนี้เอาจริงผมว่าเพื่อนๆดูแค่เลือดพอครับ <laughs> ดูแค่เลือดบอสพอเลือดบอส phase ที่1เนี่ยประมาณ 500,000 นะครับ 497,000 ส่วน phase ที่2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 นะดูแค่นั้นเลยครับเพราะว่าเอกลักษณ์เนี่ยไม่มีอะไรน่าปวดหัวนะครับก็ในส่วนของเซตอุปกรณ์ที่ใช้นะครับแน่นอนถ้าตัวละครไหนที่เป็น damage หลักของทีมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้เซตโจมตี crit damage ได้เลยนะครับ นี่ครับ แบบทีมนี้เนี่ย7บาทผมก็ใช้โจมตี crit damage หมดเลยนะ นี่ครับโจมตี crit damage ให้หมดเลยส่วนตัวละคร support ก็สามารถใช้เป็นเซตเลือดป้องกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ support artifact สำหรับทีม7บาป line up นี้ผมจะใช้เป็นเซตว่ายน้ำหมายเลข40นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีพวกพ้องตามเผ่ามนุษย์แล้วก็ไม่ระบุที่อยู่ในสนามรบ1คนนะครับโดยทีมเราเนี่ยมีเผ่ามนุษย์2คนก็เท่ากับว่าจะได้พลังโจมตี 6% นะในส่วนของอาหารเพื่อนๆก็สามารถกินเป็นเพิ่มระดับพลังต่อสู้เพิ่มเลือดหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับได้หมดเลยนะบอกเลยว่าทีมฟาร์ม Final Boss รอบนี้เนี่ยง่ายแบบง่ายจริงๆครับสำหรับใครที่ขี้เกียจทำทีมเก็บคะแนนนะครับอยากจะเอาทีมฟาร์มไว้เก็บคะแนนเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือก3ข้อล่างนะ3ข้อล่างเพราะว่ามันได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับอ่ะโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับทีมแรกเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ มา3พี่น้องสุดแกร่งนะครับ ต้องบอกว่าสุดแกร่งในอดีตนะ <laughs> ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยแกร่งเท่าไหร่แล้วครับ สำหรับทีมนี้นะครับวิธีเล่นก็ง่ายมากเพื่อนๆใน phase ที่1นะครับให้เราใช้ combo บันแล้วก็การหมู่ป่าครับ เราดู stat บันก่อนนะครับแล้วก็ฟาดไปเลย บันขึ้น2ใบจริงๆใช้บันก็ได้นะผมใช้บันไปเลยละกัน2ใบ นี่ครับมันขโมย stat ได้ damage นี่คือสบายๆเลย โอเคเรียบร้อยนะครับจบ phase ที่1ครับ มา phase ที่2กันต่อครับ ก็สำหรับฉากเนี่ยเราดูแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะ <laughs> ครั้งอื่นเดี๋ยวผมจะข้ามนะครับ ให้เขาโชว์เท่หน่อย โอเคก็สำหรับในส่วนของ phase ที่2นะครับทีมนี้ให้เพื่อนๆใช้การ King DNA ก็ได้ครับง่ายๆเลยนะ เนี่ยคือการหมู่เหลือใบไหนนะครับก็ใช้ให้หมดเลย แค่นั้นเลยครับ ดูครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับง่ายๆจริงๆทีมฟาร์มนี่ง่ายมากนะครับ ก็จบไปครับกับทีม7บาปเดี๋ยวต่อไปเราไปดูทีมอื่นกันบ้างนะครับ ต่อมาทีมที่2เดี๋ยวผมจะมาเล่นทีม damage หลักตัวเดียวนะครับก็คือ King Diane Face ตัวล่าสุดนะครับใครที่อยากลองทีมนี้ก็ลองเอาไปจัดดูกันได้นะสำหรับตัวละครที่จำเป็นนะครับ1เพื่อนๆต้องมี merlin ครับ merlin ตัวนี้เลยนะส่วนอีก2ตัวที่เหลือนะครับเอาเป็นตัวละครที่สามารถช่วย support เร่ง damage ได้นะครับก็รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเบต้านะครับแล้วก็น้องลิสสีฟ้านะครับสำหรับใครที่จะใช้น้องลิสนะครับเพื่อนๆอย่าลืมปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องด้วยนะเพราะถ้าไม่ปลดเนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนๆเลือกใช้ตัวอื่นจะดีกว่านะครับในส่วนของใครที่ไม่มีน้องเบต้านะครับตัวละครที่สามารถใช้แทนได้บอกเลยว่า เยอะเพื่อนๆเยอะมากนะครับเพราะ King Diane เนี่ยมันเป็นตัวละคร2เผ่าพันธุ์ใช่ปะใครที่ไม่มีน้องเบต้านะครับเพื่อนๆอาจจะมาใช้เป็นมาโทน่าก็ได้เพราะมาโทน่าที่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วมันจะช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานผู้พ้องเผ่ายักษ์ได้ถึง 25% นะครับหรือถ้าไม่มีมาโทน่านะครับอีกหนึ่งตัวที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็น King ไม่ใช่ King เฮลบัมเพื่อนๆ เฮลบัมที่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วนะเขาจะช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องเผ่าภูตได้อีก 20% นะครับแล้วก็ในส่วนของ Support Artifact ทีมภูตผมก็แนะนำเซตล่าสุดเลยเพื่อนๆหมายเลข 57 ครับฉลอง Grand Cross Festival ครบ 6 ปีนะครับมันจะช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องที่กำหนด 7% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีหมู่ 10% นะครับโดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะเป็นเผ่าภูตแล้วก็เผ่ายักษ์นะ อาหารที่ต้องกินเนี่ย ไม่ใช่อะไรก็ได้นะต้องกินเป็นอาหารเพิ่มเกรดท่าไม้ตายครับ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ท่าไม้ตายของ King Diane ปิดนะครับและสำหรับทีมนี้อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับบอกเลยว่ามีเพียงตัวเดียวเพื่อนๆนั่นก็คือ King Diane ครับให้ใช้เป็นเซตโจมตี Crit Damage นะครับส่วนตัวละครอื่นใส่เป็นเซตเพิ่มค่าพลังได้เลยนะก็คือเซตเลือดป้องกันนะครับ ประมาณนี้นะโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันเลยครับ ก็มาครับสำหรับทีมนี้นะครับวิธีเล่นก็ง่ายมาก เราจะใช้การ์ดแค่ตัวละครเดียวเลยเพื่อนๆก็คือ King กับ Diane นะให้เพื่อนๆใช้การ์ดหมู่ครับสลับกันก็ได้สลับก่อนแล้วก็ใช้ปิดครับแบบนี้เลย ใน phase ที่1นะครับ หรือจะใช้ก่อนแล้วก็สลับ King Diane อีกใบก็ได้นะ โอเคจบครับ phase ที่1แล้วก็มา phase ที่2นะครับ พอเข้าสู่ phase ที่2ก็ให้ใช้ ulti ปิดเลยนะครับหรือว่าจะกดล้าง debuff หน่อยก็ได้ เนี่ย แล้วก็ค่อย ulti ปิดนะครับไปเลย นี่ครับ15 ล้านนะครับเรียบร้อย <laughs> โคตรแรงนะ King Diane ก็จบครับสำหรับทีมนี้นะ ใครที่อยากจะลองเล่นทีมเร่ง ulti ก็ไปลองดูกันได้นะครับ แต่ว่าทีนี้คะแนนเนี่ยจะได้น้อยกว่านะประมาณ 5,000 บวกนะครับแล้วก็ถัดมาทีมสุดท้ายของวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจบด้วยทีมไม่ระบุแล้วกันใครที่ยังคงวนเวียนกับทีมไม่ระบุเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนำมาใช้กับคอนเทนต์นี้ได้นะสำหรับ line up ที่แนะนำจะเป็นตัวละคร support 2ตัวครับแล้วก็ตัวละคร damage อีก2ตัวนะก็ในส่วนของตัวละคร damage นะครับจะมี3 choice เพื่อนๆ3 choice หลักมาตรฐานของไม่ระบุปัจจุบันนะตัวแรกเนี่ยจะเป็นเฮลนักเรียนครับตัวที่2โรลินแล้วก็ตัวที่3จะเป็นน้องมิลิมนะครับเพื่อนๆเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ให้เลือกมา2ตัวนะครับส่วนอีก2ช่องที่เหลือครับก็จะใส่ตัวละคร support นะครับใครที่มี คามิล่าสีเขียวก็ใช้คามิล่าก็ได้หรือถ้าไม่มีจะมาใช้เป็นนานาชิก็ได้นะครับหรือถ้านานาชิไม่มีแล้วมีตัวละครโคตรเก่าอย่างน้อง ram ก็สามารถหยิบมาใช้ได้เหมือนกันนะตรงนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับอ๋อใช่ merlin เนี่ยก็ใช้ได้เพื่อนๆวัตถุศักดิ์สิทธิ์มันจะเพิ่ม damage ของพวกพ้องไม่ระบุอีก 35% นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวใครที่มีน้องลิสที่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับก็สามารถหยิบมาใช้ตำแหน่งที่4ได้เหมือนกันเพราะบอกเลยว่าน้องลิสเนี่ยเป็นตัวที่ boost พลังโจมตีได้สูงมากๆนะครับถึง 50% เลยนะในส่วนของอุปกรณ์ทีมนี้ ตัวละครที่สำคัญนะครับแน่นอนก็จะเป็นตัวละคร damage ครับทั้ง2ตัวให้ใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ครับ ส่วนตัวละคร support เนี่ยใส่เป็นเลือดป้องกันได้เลยนะเพื่อนๆแต่ว่าตัว damage เนี่ยก็ใส่เป็นเซตโจมตี crit damage เพื่อเอาความแรงนะครับแล้วก็ในส่วนของ support artifact ผมก็จะใช้เป็นเซตว่ายน้ำหมายเลข40เหมือนเดิมนะครับอาหารที่กินก็เหมือนเดิมกินอะไรก็ได้นะที่เรามั่นใจนะครับ กินไปสักอย่างหนึ่งโอเคก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูทีมนี้กันเลยครับ มาครับก็สำหรับทีมนี้บอกเลยเล่นง่ายเหมือนกันนะวิธีเล่นเนี่ยก็ง่ายมากครับให้เพื่อนๆใช้การ์ดหมู่ใครก็ได้สักใบ <laughs> ผมใช้โรลินก่อนก็ได้นะแล้วก็เคลียร์การ์ดไปครับที่เหลือ
これはどうだ。
damage น่าจะล้นอยู่แล้วนะนี่ครับ2.4 ล้านนะเรียบร้อย ก็ไป phase ที่2ครับ สำหรับ phase ที่2เนี่ยก็ใช้การ์ด ของเฮลจังนะครับที่เหลือนะ ไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เพื่อนๆน่าจะต้องมีสักทีมแหละเนาะ ทีมที่ผมแนะนำในวันนี้นะ
私の国の民になってくれない？
นี่ครับของรางวัลที่ได้นะครับก็จะได้เหรียญนะคะแนนทีมนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 บวกลบนะครับ และหลังจากที่เพื่อนๆสู้เสร็จนะครับของรางวัลที่จะได้จากกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกรางวัลสกอร์ถ้าเพื่อนๆเก็บครบ 30,000 แต้มนะครับก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ บอกเลยว่ามันมีไอ้นี่อยู่ด้วยเพื่อนๆตั๋วถุงนำโชคใบสุดท้ายนะครับใครที่ขาดอยู่ใบที่6เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของร้านค้าซีซั่น Final Boss นะครับตรงนี้เนี่ยก็สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมขยันเข้ามาแลกกันทุกวันด้วยเพราะของรางวัลบางอย่างมันจำกัดจำนวนครั้งการแลกต่อวันนะครับอย่างเช่นตราพระตำนานเนี่ยเราสามารถแลกได้สูงสุด10ชิ้นก็จริงแต่ใน1วันเราจะแลกได้สูงสุดเพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องกดเข้ามาแลกเองเนี่ยประมาณ10วันจึงจะสามารถแลกของรางวัลทั้งหมดได้นะซึ่งทีมฟาร์มเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยากนะครับเอาจริงเพื่อนๆสามารถแลกของทุกอย่างที่ต้องการได้เลยนะเพียงแค่เสียเวลาสักหน่อยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยมันไม่มีจำกัดจำนวนครั้งการลงต่อวันด้วยนะครับถ้ามีเวลามาเคลียร์รวดเดียวให้จบเลยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะเพียงแค่ว่าตอนแลกของอย่าลืมเข้ามาแลกวันอื่นกันด้วยนะแล้วก็สุดท้ายในส่วนของรางวัลอันดับนะครับถ้าติด top 60% จะสามารถรับเพชรได้สูงสุดอีก35เม็ดนะครับแต่ถ้าใครที่ทำได้มากกว่านั้นจะสามารถรับรางวัลเป็นวัตถุดิบอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อนๆเลยนะส่วนทีมที่จะทำคะแนนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ที่หน้าอันดับครับหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นทีมนางฟ้านะครับ มี sariel แดงลูเชลมาร์กาเร็ตนะครับ Elizabeth แสงแล้วก็นานาชินะก็สำหรับทีมฟาร์มนะครับคะแนนสูงสุดที่ผมได้ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 6,257 อันดับประมาณ 56% เพื่อนๆบอกเลยสุ่มเสี่ยงมากนะครับที่มันจะเกิน 60% นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปเล่นทีมทำแต้มสักหนึ่งรอบนะก็น่าจะไม่เป็นปัญหาแล้วสำหรับคะแนนอันดับตอนจบซีซั่นนะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาทีมฟาร์มอยู่ได้ไม่มากก็น้อยนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย